ค่ะวันนี้นะคะเรามาเปิดรับสมัครลงบูธนะคะ ได้ลงถนนคนเดินในสวนสันติภาพนะคะ ก็คือทางเขตราชเทวีเขาเอื้ออำนวยให้เราได้มาลงบูธตรงนี้ก็จะมีบูธตรงนี้ตั้งถึงวันที่ สิบแปด ถ้าท่านใดที่สนใจและอยู่แถวนี้ ยังหากศนเราไม่เจอนะคะ เราจะรออยู่ตรงนี้นะคะ สามารถที่จะมาสมัครได้นะคะ ถ้ายังไงมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้เลยค่ะ นะคะ เชิญนะทุกคนนะคะ สามารถมาติดต่อได้ค่ะ
คุณครูครับ ถ้าจะสมัครกศนต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
เอกสารนะคะที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีรูปถ่ายนะคะสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็วุฒิการศึกษานะคะแค่นี้เลยแล้วก็รูปถ่ายนะคะ
จะเป็นพูดนี้ต่อนะ
อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ
อ่ามีที่ของวัดเดชของสารามนะคะ แล้วก็สองนี่จะเป็น ซอยสวนเงินนะคะ และที่สามก็จะเป็นอ่าลานกีฬาอุรุพงศ์นะคะ
แล้วก็จะมีครูนะครับ ครูก็จะมีครูลินนา ครูราชัน มีครูสายฝน แล้วก็จะมีครูเอกวุฒิแล้วก็จะมีครูเอ่อ ครูดวงใจ แล้วก็จะมีครูสุมิตา แล้วก็มีครูกนกออนนะครับ
ไม่ทราบว่ามีหลักสูตร หก เดือนไหมครับ
มีค่ะสำหรับหลักสูตรเทียบระดับการศึกษานะคะ หก เดือนจบนะคะ สามารถติดต่อกับอาจารย์เอกวุฒิได้นะคะ หรือจะโทรสอบถามไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สาม แปด ค่ะ
ขอบคุณครับ